อยู่กับทีมงาน MetalBridges ครับ ผม Webmaster Not ใน Monster Hunter World Iceborne และนี่ก็คือเทคนิคการเล่น Dual Blade การโจมตีครับ สามารถกดสามเหลี่ยมฟันดาบคู่ได้เป็น combo กดวงกลมครับจะเป็นการพุ่งไปฟันแบบนี้ ปกติจะพุ่งไปฟันไม่ไกลครับ แต่สามารถเล่นกับเนินสไลด์ได้นะ สามารถกด R2 เพื่อเข้าสู่ Demon Mode ได้ครับ จะทำให้การโจมตีรัวแล้วก็เร็วขึ้นนะ แถมการโจมตีด้วยปุ่มวงกลมจะเป็นการพุ่งโจมตีที่ไกลขึ้นด้วยครับ แต่เมื่ออยู่ใน Demon Mode นี้ stamina ของเราก็จะลดลงเรื่อยๆครับ เมื่อ stamina หมดก็จะออกจาก Demon Mode นะครับ แต่ในระหว่างที่เราอยู่ใน Demon Mode ถ้าทำการโจมตีครับจะเป็นการสะสมเกจพลังให้กับดาบคู่ และเมื่อเกจพลังดาบคู่เต็มครับ ก็จะสามารถรักษาสภาพ Demon Mode ไว้โดยไม่ต้องระเบิด stamina เลยครับ ฟันรัวเร็วเคลื่อนที่พลิ้วไหวอย่างต่อเนื่องครับ ท่าพิเศษที่สามารถใช้ใน Demon Mode ครับ กดวงกลม 3 ครั้ง แล้วต่อด้วย L2 จะเป็น combo ที่ปิดท้ายด้วยการยิงกรงเล็บไปเกาะศัตรูครับ แล้วกดสามเหลี่ยมโจมตีอย่างรุนแรง และทำให้ชิ้นส่วนของ monster drop นะครับ ให้เก็บชิ้นส่วนของ monster มาครับ แล้วก็ใช้อีกท่าหนึ่งได้ นั่นคือสามเหลี่ยมแล้วต่อด้วย L2 จะเป็นการฟันและกระโดดยิงกระสุนใส่ศัตรูครับ ถ้าเป็นกระสุนที่ drop จาก monster ก็มี damage แรงพอสมควรนะครับ Dual Blade ถือเป็นอาวุธที่สามารถก่อศัตรูได้ง่ายมากครับ วงกลม 3 ที แล้ว L2 ก่อได้แล้ว กระโดดไปอยู่ตรงหัว กด R2 ยิงกระสุนที่เก็บมา พุ่งชนเสาหิน ได้เวลาจัดหนัก แปลงร่าง สับไปรัว จุดเด่นของ Dual Blade คือการโจมตีรัวเร็วอย่างต่อเนื่อง โจมตีพร้อมกับหลบการโจมตีศัตรูไปในตัวนะครับ และท่าที่สามารถสร้าง damage ได้มหาศาล กด R2 เข้าสู่ Demon Mode แล้วสามเหลี่ยมบวกวงกลม ฟันรัวๆครับ อ้าว มอนล้มงั้นก็ต้องจัดต่อเลย สามเหลี่ยมบวกวงกลม และถ้าออกจาก Demon Mode แต่เก็บพลังดาบคู่เต็มก็สามารถใช้สามเหลี่ยมบวกวงกลมได้อยู่ครับ แต่ก็อาจจะฟันไม่รัวเท่าตอนที่อยู่ใน Demon Mode นะครับ สำหรับ Dual Blade ก็ถือเป็นอาวุธที่เล่นง่ายมากครับ แต่ละ damage อาจจะไม่แรงมากนะ แต่มันฟันรัวๆไง ถ้าสามารถทำ combo ได้ต่อเนื่อง นับ damage รวมต่อวินาทีแล้วเผลอๆ Dual Blade นี่จะแรงกว่าอีกหลายอาวุธเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการโจมตีแบบรัวเร็ว สร้าง damage อย่างต่อเนื่องไม่ติดขัดก็ต้องลองดาบคู่ดูนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง และสำหรับ Monster Hunter ก็จะมีอีกหลายอาวุธนะครับ สามารถติดตามได้ในช่อง MetalBridges นี่แหละสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ